ลึกขึ้นว่าที่เขาเป็นคนหนึ่งคนในวิธีเนี้ยที่เขามีวิธีการแต่งกายแบบนี้เนี่ยเขาเป็นคนสไตล์แบบไหนหรอ การที่เขา present ตัวเองออกมาภายนอก มันเกิดจากวิธีคิดภายในของเขาเป็นแบบไหน อันนี้เนี่ยเราจะใช้ศาสตร์ universal style ในการเข้าไปช่วยนะครับ แล้วมันยังมีศาสตร์เรื่องของ fashion styling อีกอันนึงนะครับที่มาเป็นสายแฟชั่นขึ้นมาหน่อย อันนี้เนี่ยเราก็จะมาดูว่า เอ๊ะแฟชั่นแบบไหนที่มันจะเอามาใส่ลงในหุ่นหุ่นนี้หรือลูกค้าคนนี้เนี่ยแล้วมันจะทำให้ส่งเสริมแล้วก็ต่อยอดความเป็นตัวเขาจากศาสตร์ universal style ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีศาสตร์เรื่องของการวิเคราะห์ body shape body type body proportion นะครับ เรื่องของ body scale มีการวิเคราะห์ face shape รูปหน้านะครับ แล้วก็เรื่องของ facial symmetry ต่างๆ อันนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะทำให้เราสามารถแต่งกายหรือ grooming นักเรียนหรือลูกค้าของเราเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้น ถูกต้องส่งเสริมกับองค์ประกอบรูปลักษณ์ภายนอกของเขานะครับ แล้วก็ยังส่งเสริมกับหน้าที่การงานหรือเป้าหมายที่เขาต้องการไป ต่อมาเราจะใช้ศาสตร์เรื่องของ body language ครับ ในเรื่องของการสังเกตบุคลิกท่าทาง การพูดการสื่อสารการปฏิสัมพันธ์มากยิ่งขึ้น เราก็จะใช้องค์ความรู้จากของ Rene de Koning นะครับที่เราเป็น Master Trainer ที่ collab กับทางสถาบันเนี่ยเขาเป็นเทรนเนอร์จากที่อังกฤษนะครับแล้วก็หลักสูตรของเขาเนี่ยได้รับการ Certify แล้วก็ Qualify จากสถาบันที่ออกซฟอร์ดด้วย ฉะนั้นก็มั่นใจได้เลยว่าการที่เราเนี่ยจะใช้การแนะนำเนาะวิธีของ body language เป็นแบบไหน ก็มีที่มาที่ไปแล้วก็น่าเชื่อถือมากไปกว่านั้นในเรื่องของ posture และ gesture ต่างๆนะครับแน่นอนแหละเรื่องของบุคลิกภาพกับภาพลักษณ์เนี่ยมันแยกจากกันได้ไม่ขาดแน่นอน การที่คุณมีภาพลักษณ์ที่ดี มันก็น่าจะต้องมีรากฐานมาจากการที่คุณมีบุคลิกภาพที่ดีด้วย ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเป็นคนเดินไหล่งอหลังค่อม มันก็อาจจะทำให้คุณเป็นคนที่ไม่สง่าผ่าเผยได้มากพอนะครับ อันนี้เนี่ยเราก็จะมีศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬานะ Sport Science เข้ามาช่วยนะครับว่า posture ที่ดีมันจะต้องมีลักษณะการปรับยังไง จะต้องมีการออกกำลังกาย exercise แบบไหน เพื่อที่จะทำให้คุณเนี่ยมีบุคลิกท่าทางที่สง่าผ่าเผย ได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ยัง sustain อยู่กับคุณได้อย่างระยะเวลายาวนาน เมื่อสักครู่ก็เป็นครอบคลุมเรื่องของ ABC เนาะ แต่มันยังมีศาสตร์ทางด้านเกี่ยวข้องกับ mindset ที่เราจะต้องใช้ในการวิเคราะห์ลูกค้าของเราด้วยเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมอง being คุณความดีของเขา ช่วยทำให้เขามีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเติมคุณสมบัติดีๆ ของตัวเอง ต้องใช้ศาสตร์เรื่องการมองเห็นความเชื่อนะครับ belief ศาสตร์การมองเห็นเรื่องของคุณค่าในตัวเอง value นะครับ แล้วก็มีเรื่องของ NLP Neuro Linguistic Programming การที่เราสื่อสารบางอย่าง การที่ลูกค้าของเรามีคำพูดบางสิ่งบางอย่าง การให้เขามีภาษากายบางสิ่งบางอย่าง มันน่าจะสะท้อนวิธีคิดอะไรของเขา และเราจะใช้ศาสตร์ NLP ที่เราได้ Certify มาเนี่ย มาใช้ในการแก้ไขปัญหาของลูกค้าได้อย่างตรงจุดแล้วก็ลึกมากขึ้น